ดีครับ พี่น้อง คือเก่าล่ะครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาต่อนกครับฝนตก มาฮอดแล้วใส่นกไว้พุ่นครับพุ่น ฝนตกครับมาลี่อยู่เถียงนี่ บ้านนี่มันหัวกะงาดครับ จานสมพรไปใส่นกฝึกเพิ่นไว้พูนตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไว้ไฟพุ่นฟากปลาอ้อยพุ่นครับเจ้าเพชร วังชัย บ่ได้เบิ่งฮอดนก เดี๋ยวนี้ อาจารย์สมพรเพิ่น ไปเบิ่งนกใหม่อยู่ครับ นกฝึกเพิ่น ที่เอามันลงมาเพื่อไว้ซั่น <laughs> ฝนทำกักคำแน่ เอามาแล้วครับนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว สิหมานบ่หมาน แต่ว่าช่วงผมย่างไปใส่นกผมไว้ ตีนป้านี่เสียงนกเล่า สู้กันคู่จนจนอยู่เด้ครับสิหมานบ่ นกใหม่เล่า เอาเป็นยังไงนกไม้สัญลักษณ์ นี่ครับเอ้ยออกมาทางอยู่นู่น โอ้โหโหโหตอนผมลงไปใส่นกมันสู้กันจนจนอยู่เนาะ โอ้ยถือกระโดนแล้วตั้งแต่ฝนตกกันลิ้นเข้าใส่อันนี้ที่แรกพุ่นจนปีกบาดเบิดพุ่นน่ะ
แม่นบ่
พุ่นน่ะ ช่วงฝนตกเห็นมั้
อืมอืม
โอ้ยหมานหมานหมานครับนกไม้
แต้มที่สอง
เออ แต้มที่อะไรไอ้นี่ฝึกมา
แต้มที่แต้มที่สอง
แต้มที่สอง
ออกหาเที่ย
ออกหาเทียได้สองแต้ม
แม่น
โอ้ยเอาละเว้ย นกตัวนี้ บ่ได้ถึงปีเด้อครับได้สิบเดือนครับนี่ มันขึ้นคักหลายเพิ่นเลยเอามาฝึก เอ้ยหมานหมานหมานเดี๋ยวปลดก่อนนะครับอาจารย์หมานแล้วนกฝึกครับฝนตกลิ้น อ่ะหมานแล้วครับ สุดยอดเมื่อวานก็หมานมื้อนี้ก็หมานขนาดฝนตกก็ยังหมานอยู่ โพดโพครับ โอ้ยไปหน่อยบ่แห้วมาหลายมือแล้ว มื้อนี้ก็สิไปทางแห้วอีกพุ่นละ บัก อยู่ทางใต้พุ่นก็มีรุ่นอีกเด้อต้นมันเหมาะ ฝนบ่เศร้าก็จังไดแล้วมันลิ้นเนาะเฮาเฮ็ดจังไดมันก็เข้าแบบสายฝนนี่ล่ะอ้าว ยังว่ากันดีครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาเวลาก็บ่ายสามโมงกว่าๆครับ ยังว่ากันใหม่อีกทีนึง หาที่หมานเติมอีก <laughs> เว้าได้บ่เนาะ
บาทอยู่
เอา บาดแล้วมันตีโดดเนาะ
บ่ได้บาทแล้วมันเฮาบ่ว่าไปเบิ่งเนาะฝนตกค่ำนั่นก็สิไป <laughs> มันอยู่
เออ เอา